ครับ นี่ครับ มาโนชลอง มาอยู่กับน้องมาโนชครับวันนี้ครับ แม่สัมผัสดูอะไร มาโนชยังไม่กล้าออกจากแม่ครับ ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าออกมา ดูครับ ผมสังเกตการอยู่ <laughs> ยังไม่กล้าครับ <laughs> มาโนชไม่กล้าครับ นู่น ไปหาน้องชายฝั่งนู้นครับ ดู นี่มาแล้วครับ มาสังเกตการแล้ว มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วอะไรวะ สังเกตการณ์กลับไปแล้ว <laughs> ยังไม่กล้าครับ ยังไม่กล้า ไปถามแม่ ไปถามแม่ก่อนว่าอะไร <laughs> เร็วเร็ว นี่ <laughs> ครับ นี่ครับ ยังไปถามแม่อยู่ครับ มาโนชยังไปถามแม่อยู่ว่าอะไรแม่ กลัว กลัวแมคโครครับ <laughs> กลัวรถแมคโครทำงาน ไปยืนอยู่ใต้ท้องแม่ทั้งสองเลยครับนู่น เอ้ย นี่ครับ ถามแม่ทำไรทำไร กินนมเพิ่มพลังอยู่ครับไม่ใช่ <laughs> ตกใจ <laughs> มาโนชตกใจมากครับ เอ้ย นี่ อะไร กลัวทางข้างหน้ากลัวทางข้างหลังครับ มาโนช นี่ครับ นู่น สองหนุ่ม นี่ฮะ ไปถามแม่ว่าอะไร ดูเอ้ยอย่า ยังไม่กล้าครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตาม ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ นี่ครับ ยังเพิ่มพลังก่อนครับ สงสัย แบตหมด นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ เสียงดูด จุบๆเลย อร่อยไหม นี่ครับ ช้างพลายจะกินนมไวกว่าช้างพังครับช้างตัวผู้จะกินบ่อยกว่าช้างตัวเมียครับ นี่ยังไม่อิ่ม นี่ลิ้นแดง ใจเลย หลับตาด้วยครับกินนมยังเคลิ้มครับ นี่ เอาอีกเอาอีกอย่างแซ่บครับ เพิ่มพลังก่อนครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ ตอนนี้มาอยู่กับน้องมาโนดครับ มาโนดกับน้องชายอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ให้กินทั้งหลับตาเคลิ้มครับ แม่ก็บอก ให้กินเยอะๆไม่ต้องมากินบ่อย อิ่มแล้ว อิ่มยัง อิ่มแล้วครับ มาโนดไม่เหมือนกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้านี่ จะออกจากแม่ไกลมากครับ สงสัยอิ่มแล้วครับ ทั้งกินทั้งจะหลับ ดูครับ เอา น้องหมาของกล้วยน้ำว้ามาให้ไม่กล้าเล่นครับ คอยดูจะเล่นตอนไหน จะเออะไรวะ ยังครับ จะเอ <laughs> จะเอ เอ้ย อุ้ย ยังเผชิญหน้าอยู่ครับ ยังไม่กล้า เดินสังเกตการณ์ก่อน ยังกลัวอยู่ครับ สังเกตการอะไรวะอะไรวะ ไม่กล้า เดี๋ยวไปถามแม่อีกแล้วมั้งนี่ สงสัยไปถามแม่ก่อนเล่นได้ไหม นานเห็นไหม นี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาลุ้นกันครับ มาโนดจะเล่นไหม ฮิฮิฮิ ไอ้ยะ อะไรครับ ยังชำเลืองดูอยู่ครับ สังเกตดูก่อน เฮ้ย อะไรเนาะ ยังอยู่ครับ ถ้าเห็นไก่นี่วิ่งไล่นะครับแต่เห็นหมายังไม่กล้าเล่นครับ แต่กับควานก็จะมาหาบ่อยเกิน เฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ครับยังสังเกตการอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่กล้าครับ ขอท่านละ1ไลค์ครับผม เป็นกำลังใจให้สำหรับควานได้ทำคลิปครับ อะไรวะ โดนนิดนึงตกใจครับ เฮ้ย เฮ้ยไก่แล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่เลยด้านลุยแล้ว ไอ้ยแม่ก็กลัวเหมือนกันครับ นี่ลุยแล้วครับนี่เอ้ยสังเกตการตั้งนานครับ
นู่นนะ
นี่ครับนี่นี่ โอ้มาโนดสังเกตตั้งนานว่าอะไรอะไร ลุยแล้ว นี่ครับนี่โอ้
นู่นถอย
สังเกต ตั้งนานครับ นึกว่าไม่กล้าซะแล้ว
แม่มันจ้า
ดูครับนี่
อ่ะ นี่
คอยดูจะกล้าเล่นเองไหม มาแล้วครับ มาโนดนี้ใช้เวลานานกว่ากล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้าวางไม่ถึง นาทีครับ ใส่ปุ๊บปั๊บด้วย <laughs> ตกใจด้วยครับ <laughs> ทั้งเล่นทั้งตกใจ นี่ติดใจแล้วครับทีนี้ครับ โอ้ จะมีชีวิตอยู่นานไหมนี่ ติดใจแล้วครับ ออกนี้แล้ว <laughs> โอ้ติดใจ ติดใจมากแล้วครับ นี่นี่นี่
ไปแล้ว
<laughs> ไปถามแม่อยู่ยังมองไปหาแม่อยู่ อยากเล่นอีกไงครับ เออ เออ ติดใจครับ ได้เล่นแล้วติดใจ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวออกให้ก่อน ไปเลย ไปหาแม่ก่อนครับ แฮะ แฮะ อย่านะ กัดตูด <laughs> นี่ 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 เฮ้ย ออกไปอีกแล้ว ปิด <laughs> ตกใจครับ <laughs> เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะ เอ๊ะ
เออ ไม่ได้ ต้องไม่ง่ายโทษ
เฮ้ย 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 เอ๊ะ อะไรนี่ ทั้งเล่นทั้งยึด มันก็พังหมดดิ ไอ้นู่น นู่น นู่น เออ ไอ้นี่ ขนาดแม่ยังกลัว <laughs> มาโนชไม่กลัวเลยครับ ครับ ขี่แล้วครับวันนี้ นี่ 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 นี่ครับ ไอ้ นี่ ไอ้ นี่เล่นมันกว่ากล้วยน้ำว้าอีกทีนี้ <laughs> ทั้งขาหน้าขาหลังเลยครับ เอ้ย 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 อ่ะ อุ้ย เล่นแรงครับ ถ้าได้เล่นแล้ว มาอีก มาอีก เออ เอ้ย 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 โอ้โหครับ ทั้งขาหน้าขาหลังเลยครับ เออ ครับ เข้ามาแล้วลืมกดไลค์ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับ มีคลิปน่ารักน่ารักให้ชมมากมายครับ อันนี้อยู่กับน้องมาโนชครับ ดูครับ เล่นอย่าง เอ้ย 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 เฮ้ย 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 โอ้ มันมากครับ นี่ ขาหน้าขาหลังเลย นี่ นี่ เอ้ย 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 นู่นครับ เฮ้ย อย่าข้ามไปนู่นนะ เฮ้ย อย่าข้ามไปนู่นนะ <laughs> เอ้ย นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝั่งนู้น น้องใหม่ยังไม่กล้าครับ ยังลองๆ อยู่ครับ นี่ <laughs> ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้คงต้องจบเพียงแค่นี้ครับ มาอยู่กับสองหนุ่มครับ วันนี้สองหนุ่มมาโนชครับ กับน้องชายครับ น้องชายโตกว่าครับ ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ